สวัสดีค่ะการ์ตูนจากฟินประกันรถนะคะ วันนี้ค่ะการ์ตูนจะมาพูดคุยแนะนำเรื่องของระยะเวลาการออกพรบแล้วก็กรมธรรม์นะคะ เนื่องจากการออกเอกสารกรมธรรม์นั้นเนี่ยมีหลายกรณีหลายรูปแบบ เลยจะทำให้การออกกรมธรรม์นะคะ ใช้ระยะเวลาไม่เท่ากันค่ะ เริ่มจากคุณนายหน้านะคะ อาจจะเคยพบเจอปัญหานะคะ กรมธรรม์อาจจะได้ช้าได้เร็วบ้าง จนเกิดคำถามนะคะ ว่าทำไมมันไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาไขข้อสงสัยนะคะ ให้เข้าใจถึงระยะเวลาเบื้องต้นของบริษัทประกันกันนะคะ ซึ่งปัจจัยนะคะแบ่งออกได้เป็น 3-4 เรื่องค่ะ ข้อแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นการทำประกันใหม่ หรือว่าเป็นการเปลี่ยนบริษัทการทำประกันใหม่ แล้วถ้าเป็นกรณีประกันรถชั้นหนึ่งแบบนี้นะคะ จะต้องมีการนัดตรวจสภาพรถถ่ายรูปรถก่อนนะคะ ถึงจะสามารถออกกรมธรรม์ได้ ซึ่งแบบนี้นะคะ กรมธรรม์จะสามารถออกได้นะคะ หลังการตรวจสภาพถ่ายรูปรถแล้วนะคะ 7-15 วันทำการค่ะ เพราะบางทีนะคะ นัดถ่ายรูปรถลูกค้าไม่ได้ ก็จะเสียเวลารอคอยกันอีกด้วยค่ะ ข้อต่อมานะคะ ถ้าเป็นประกันใหม่หรือว่าเปลี่ยนบริษัทประกันใหม่ แต่กรณีไม่ใช่ประกันชั้น1นะคะ แต่ว่าเป็นชั้น2บวก3บวกนะคะ ซึ่งแบบนี้ค่ะไม่ต้องตรวจสภาพรถนะคะ โดยปกตินะคะจะสามารถออกกรมธรรม์ได้นะคะ หลังจากวันที่แจ้งงานมา 7-15 วันทำการนะคะ ก็จะสามารถออกกรมธรรม์ได้เลย หรือมีบางบริษัทนะคะ ก็อาจจะใช้แค่ 1-3 วันเท่านั้น แบบนี้นะคะจะใช้ระยะเวลาน้อยกว่านะคะ และเร็วกว่าแบบที่ต้องรอตรวจสภาพรถชั้น1ค่ะข้อต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นการต่ออายุประกันจากบริษัทเดิม คุ้มครองต่อเนื่องจากประกันเดิมนะคะ หรือที่เรียกว่างานโอนโค้ด งานต่ออายุ ซึ่งแบบนี้นะคะ โดยปกติแล้วกรมธรรม์จะออกได้ นับจากวันหมดการคุ้มครองจากกรมธรรม์เดิมนะคะ มาแล้ว 7-15 วันทำการนะคะ ถึงจะได้กรมธรรม์ตัวใหม่ และแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องนัดตรวจสภาพรถเช่นกันค่ะข้อต่อมานะคะเป็นเรื่องของการออกเอกสารพรบนะคะ ซึ่งโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยบริษัทประกันทุกบริษัทนะคะ จะสามารถออกเอกสารพรบได้เลยในวันนั้นนะคะ ยกเว้นบางประกันนะคะ ที่อาจจะใช้ระยะเวลา 1-5 วันทำการ กว่าจะออกพรบมาให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งการ์ตูนแนะนำให้นายหน้านะคะ สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ก่อน ถ้างานไหนต้องการพรบนะคะ เพราะว่าการ์ตูนเข้าใจค่ะว่าลูกค้าบางคนนะคะ อาจจะต้องการเอกสารพรบทันทีเพื่อที่จะนำไปต่อภาษี แต่ทั้งหมดทุกกรณีนะคะนายหน้าไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะระหว่างที่รอกรมธรรม์นั้นเนี่ยบริษัทประกันนะคะ เขาจะมีการคุ้มครองชั่วคราวให้อยู่แล้วด้วย นับจากวันคุ้มครองที่ระบุในเอกสารแจ้งงานค่ะทางฟินประกันรถนะคะ จะรีบติดตามทุกเคสให้เร็วที่สุดเลยค่ะ และหากลูกค้ามีข้อสอบถามหรือว่า อยากจะติดตามกรมธรรม์นะคะ คุณนายหน้าก็สามารถแจ้งกับเจ้าหน้าที่ให้เร่งติดตามกับบริษัทประกันได้ตลอดเลยนะคะ หากเราได้เอกสารกรมธรรม์ระบบนะคะจะส่งอีเมลแจ้งสำเนากรมธรรม์ให้นายหน้าได้ทราบทันทีค่ะ แล้วจึงจัดส่งกรมธรรม์ตัวจริงนะคะ ทางไปรษณีย์พร้อมกับแจ้งเลขไปรษณีย์ให้นายหน้าได้ทราบอีกด้วยค่ะ ซึ่งเพียงเท่านี้นะคะ คุณนายหน้าก็จะทราบระยะเวลาเบื้องต้นของการติดตามกรมธรรม์เพื่อที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าค่ะ เชื่อมั่นไว้ใจฟินประกันรถนะคะโบรกเกอร์ยุคใหม่สำหรับพี่ๆนายหน้าทุกคนค่ะ วันนี้การ์ตูนขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ